อ่ะโอเค อันนี้ของ ทีไลฟ์ นะ ของ ทีไลฟ์ ก็คือมันก็คือธนชาตนั่นแหละ แต่ว่ามันชื่อ ทีไลฟ์ นะ มันเป็นจ่าย 1 ครั้ง คุ้มครองให้ 2 ปี จะมีเงินคืนทุกๆ 6 เดือนนะ อันนี้ใส่ผู้หญิงวันเดือนปีเกิด แล้วก็คำนวณเบี้ยขั้นต่ำก็คือ 500,000 นะ อันนี้คำนวณ 500,000 500,000 เนาะ กดคำนวณแล้วเราก็จะได้เบี้ยมาดูตารางผลตอบแทนของ Super Saving 2/1 เอาประกันเราคือ 500,000 เราได้ส่วนลดเลยทันที ส่วนลด 2,300 ทันที ที่เอามาฝาก เอามาออมปุ๊บ 6 เดือนแรกก็จะได้เงินปันผลคืน 5,750 บาท แล้ว 6 เดือนถัดไปก็จะได้แหม จนกว่าจะครบ 2 ปี ในงวดสุดท้ายก็จะได้เงินเอาประกันคืน พร้อมกับเงินปันผลงวดสุดท้าย เท่ากับว่ารวมแล้ว ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ 2 เนี่ย เราก็ได้เงินคืนมาเป็นกำไรอยู่ที่ 25,300 บาท อันนี้คือเงินกำไรที่เราได้จากการที่เอาเงิน 500,000 นี่ไปวางนะ 2 ปี เดี๋ยวจะพาไปดูแหมแผนหนึ่ง อันนี้คือ Super Saving 2/1 นะ อันนี้คือฝาก 2 ปีก็ได้ 25,300 อันนี้เป็น 3/1 Super Saving 3/1 สมมุติเราเอาเงินฝาก 500,000 คือกัน เราก็จะได้ส่วนลดเลยทันที 4,150 บาทนะ ลดไปเลยทันที แล้วทุก 6 เดือนเราก็จะได้ 6,200 ตะกี้ได้เท่าไหร่ ตะกี้ได้ 5,700 อันนี้ได้ 6,250 แต่มันฝากเมินขึ้นก็คือ 3 ปี จ่ายครั้งเดียวคุ้มครอง 3 ปี ในงวดสุดท้ายก็ได้เงินเอาประกันคืน พร้อมกับเงินปันผลงวดสุดท้าย เท่ากับว่าการที่เราเอาเงินไปฝากไว้ 450,950 บาทเนี่ย เราจะได้ปันผลจากการเอาเงินก้อนเนี่ยไปวางไว้ 3 ปีอยู่ที่ 41,050 บาท ถ้าใครที่มีเงินเย็นแล้วแบบ 3 ปียังบ่ได้จ่ายหยังแต่เอามาฝากอันนี้ก็คือได้เยอะอยู่นะ อันนี้เป็น Fast Saving 2/1 Fast Saving ขั้นต่ำ 1 ล้านนะ ฝาก 2 ปี 2 ปีได้ 45,000